สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานแบบคร่าวๆของชุดฝึกไฮดรอลิกนะครับ อันดับแรกเลยครับ เรามา on switch เอ้ย on switch เพื่อให้ปั๊มทำงาน เมื่อปั๊มทำงานแล้ว น้ำมันจะไหลผ่านตัวกรองฟิลเตอร์ ผ่านบอลวาล์วแล้วเข้าที่ปั๊ม ถ้าในระหว่างท่อหรือระหว่างที่ปั๊มมันดูด อากาศมีน้อยหรือไม่เพียงพอ pressure ตรงนี้ก็จะขึ้น มันเกิดแรงดันข้างในทำให้ pressure มันตีขึ้น ถ้าอยู่ในเกณฑ์สีเขียวใช้ได้ แต่ถ้าอยู่ในเกณฑ์สีแดงจะใช้ไม่ได้ ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์สีแดงให้เราเปิดวาล์วตรงนี้เพื่อให้อากาศได้ไหลเข้ามา เพื่อให้น้ำมันทำงานไหลได้ปกติ เมื่อน้ำมันไหลผ่านมันปั๊มมาแล้ว จะมาตรงที่วาล์ววนกลับหรือ check valve ผ่านสามทางตรงนี้แล้วมาตรงที่ High Filter ส่วนน้ำมันที่ใช้ได้ก็จะไหลผ่านฝั่งซ้ายมือของเราครับ ฝั่ง High ฝั่ง Out แล้วก็ผ่านบอลวาล์วขึ้นมาที่บล็อก แล้วก็ถ้าเกิดแรงดันสูงหรือแรงดันเกิน มันก็จะผ่าน relief valve แล้วก็ไหลกลับมาที่แท้งคืน ต่อมาครับน้ำมันที่ไหลขึ้นมาที่บล็อก ก็จะเก็บรอ standby อยู่ที่นี่ เมื่อเราอยากให้กระบอกสูบออกเราให้กดปุ่มสีเขียว เมื่อกดปุ่มสีเขียวแล้ว <coughs> solenoid จะทำงานสั่งให้น้ำมันไหลผ่านท่อฝั่ง A ไหลผ่านสายเข้าตัวฝั่ง A ข้างบนของกระบอกสูบ แล้วก็ทำให้กระบอกสูบชักออก น้ำมันที่ไหลอยู่ในกระบอกสูบฝั่ง B จะไหลผ่านท่อกลับมาที่บล็อกเก็บน้ำมัน แล้วก็ผ่านตัว oil cooler เมื่อผ่าน oil cooler แล้วมันจะระบายความร้อนของน้ำมันที่ถูกใช้งานมา ลงมาที่ low filter ผ่าน low filter ถ้า low filter เกิดตัน เกจตรงนี้ก็จะขึ้น ถ้าอยู่ในเกณฑ์สีแดงถือว่าใช้ไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ในเกณฑ์สีเขียวถือว่ากรองฟิลเตอร์ของเรายังปกติ เมื่อผ่านฟิลเตอร์แล้วก็จะกลับมาที่วาล์วแล้วก็ลงมาที่แท้ง ถ้ากรองเราตัน ฟิลเตอร์เราตัน มันก็จะมีตัวที่ช่วยในขณะที่แบบ
ระบาย
เออช่วยระบายอะจบแล้ว